โยเกิร์ตตอบกลับทันทีหลังโดนถามโอเคไหมปมพีเคมีแฟนใหม่ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันค่ะ นักแสดงสาวโยเกิร์ตณัฐชามาร่วมงานเปิดตัวค่าย BEC Music ซึ่งโยเกิร์ตปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ แต่เมื่อนักข่าวถามว่าโอเคไหม กรณีที่พีเคเปิดตัวแฟนใหม่ โยเกิร์ตก็ตอบว่า ถ้าพี่โอเคหนูก็โอเค โดยโยเกิร์ตตอบคำถามด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ไร้ร่องรอยของความเศร้าใดๆบนใบหน้า ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintinie.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ